สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้นาพาเพื่อนๆมาเก็บหอยเก็บปู ไม่รู้จะเก็บได้อะไรละค่ะ มาค่ะ มาลุ้นมาหมานกันนะว่าจะได้อะไรเด้อค่ะ พวกมาต่างประเทศเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ สิย้ายม่องแล้วนี่ <laughs> พี่พี่สาวนายังอยู่นู่น นู่นค่ะ อืมนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่จะมาลองช้อนกุ้งเด้อค่ะเพื่อนๆดู ว่าจะมีบ่ค่ะ กุ้ง ช้อนกุ้งค่ะเพื่อนๆนี่ดูหอยนี่ค่ะ ลานหอยน้ำลงนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
ลานหอยแมงภู่ไม่ใช่หอยนางรม
เออร้านหอยแมงภู่ค่ะ พูดผิด นนมีคนออกเรือหาปลาด้วยกัน นนพี่สาวนาไปแล้วเนาะ มาวิวค่ะนู่นค่ะ งามงาม วิวสวยสุดๆเลยค่ะนู่น งามมากเลย เดี๋ยวพี่สาวนาลองไปชมเปิ้ลดูก่อนมันจะมีไหมเดี๋ยวนาจะลงไปดูมั่ง เข้าท่าบ่เอ้ย แสดงว่าบ่มี
ตรงนี้อุ่นแล้วเนี่ย ตรงตื้นๆเนี่ย
นี่ค่ะเพื่อนๆบอกค่ะ ฝีมือค่ะช้อนกุ้งพาพี่สาวมามาช้อนกุ้งค่ะนี่ เต็มมืดเลยค่ะ หม้ออย่างเลยนี่ค่ะ เราก็มาใส่เอาเด้อค่ะนี่ อย่างเงา เอาปูตัวน้อยๆออกนี่เดี๋ยวมันกินกุ้งเราหมด นี่ค่ะ
วันหน้ามาใหม่
นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ
โหเสียงพวกนั้นมาถึงฝั่งนี้เลยเว้ย
เต็มเลย เอ้ยเสียงเครื่องบินด้วยค่ะนุ่น นี่ค่ะ แล้วเราก็มาใส่เอานะคะนี่ ได้หลายดูเด้ค่ะนี่ โอ้ยเต้นออกไปหมดแล้วนี่เอ้ย
อย่าทำมันปากสูงหน่อยสิ
เนี่ยมา พอแล้วไหนดูสิ นี่ค่ะผลงาน ได้อยู่มั้งคะครึ่งโลได้แล้วเนาะเอ้ยเนาะ
ไม่ถึงอ่ะ
ประมาณเนาะ
ขีดขีดอยู่มั้ง
ขีดสองขีดโอ้ได้หลายอยู่นะเนี่ย
โอ้แต่ไอเนี้ยได้เยอะเนี่ยไอเนี้ยเยอะเนี่ย
ไม่นิ่งด้วยไงนู่น
ลงไปตักอีกนะเนี่ย มันเยอะนะเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาแล้วพอแล้วค่ะนี่
ยิ่งน้ำลึกๆมันยิ่งตัวใหญ่ด้วย
ได้ปูด้วยค่ะ ได้ปูด้วยเมื่อกี้ได้ตรงนู้นไม่เยอะเท่าไหร่
กี่ตัวพอ
แต่นี่
พอได้ตำปูนโยนตัวนั้นลงน้ำหน่อยสินะ
โอ้ยเดี๋ยวมันคานไปเองเนี่ยแม่มันรู้อยู่ว่าน้ำอยู่ตรงไหน <laughs>
นี่นี่ค่ะ นี่กุ้ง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 นี่ตัวใหญ่
นี่แหละค่ะเซียนเซียนซ้อนกุ้งเนี่ยค่ะ
ยูทูบเบอร์
เซียนซ้อนกุ้งไม่ใช่นานนะค่ะ พี่สาวพี่สาวนะคะ
นาย ใครบอก พี่สาวช้อนไม่ได้เก็บแขน สวิงไม่ได้
นี่ค่ะคนคนสอนนาช้อนกุ้งค่ะปีนี้เจ็บแขนปีที่แล้วไม่เจ็บนะคะเนี่ย
แต่คน คนสอน คนสอนช้อนไม่ได้เรื่องหรอก
อืม อืม ได้เยอะอยู่ค่ะน้องค่ะเพื่อน มัน
วันนี้น้ำลงค่ะ
เมื่อกี้นะอยู่ฝั่งนู้นนะคะแล้วก็เราข้ามมาฝั่งนี้
อุ้ยน้องเจอตัวใหญ่ๆสวยๆ น่าจะลง
กุ้งเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าพอแล้วค่ะนะพอแล้วนาจะกลับบ้านแล้ว
คุณแล้วห่วงลูกห่วงผัวแล้วกัน
ไม่ได้ห่วงลูกห่วงผัวหรอก ห่วงห่วงไอ้นี่ค่ะ <laughs> ห่วงคอแห้งหน่อยนึงค่ะก็เลยค่ะ
อ๋อคอแห้งแวะบ้านพี่ก่อนไหมแม่ขับรถ
นู่นค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามงามค่ะวิวสวย
น้ำไม่มีน้ำกินน้ำหมดกินหมดแล้ว
สวย แม่นค่ะน้ำก็มดไงค่ะหมดได้ห่อมาหลาย แต่สิครับบ้านแล้วค่ะนี่ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ จบด้วยวิวสวยๆนี่เลยค่ะนั่นอันนั้นก็เรือนานนะคะว้ายไม่ใช่ค่ะพูดเล่น <laughs> เรือใครก็ไม่รู้ค่ะนั่นค่ะ <laughs> เรือสวยๆไม่รู้ด้วยภาพเรือใครก็ไม่รู้ค่ะนั่นค่ะ
จบไงค่ะ เรือชาวบ้าน
สวยๆค่ะ ตู่เอาแล้วกันว่าเป็นเรือนานด้วยค่ะเอาค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ หอยอ้วนอ้วน